นู่นน่ะ โอ้โห โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่ร่างกมอง
คะยอคะแย
เรื่องแย่
อ๋อครับวันนี้ทีมงานพรานหม่องนะครับ ทีมงานพรานหม่องนะครับจะพามาดูนี่ครับ เครื่องปะยางฉุกเฉินครับ ยี่ห้อ Air man ครับ Air man ก็ เจ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกับกระเป๋าเลยครับพร้อมกับกล่องมันแล้วครับกล่องมัน แต่ใบใบวิธีการใช้มีแต่ภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรบ้าง มันก็มีรายละเอียดมันก็มี ใช้ไฟแบต เสียบจุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ อันนี้คือกระปุกน้ำยาครับนี่ Air man นี่แล้วก็มาไว้เติมลมรถยนต์ฉุกเฉินครับ เผื่อไปยางซึมยางอะไรก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ทดสอบดูเมื่อกี้ถือว่าใช้งานได้เร็วนะครับ เติมได้เร็วครับ มาดูด้านบนครับ ด้านบนก็ ทางซิดสีขาวนี่ถ้าหมุนไปสีขาวนี่จะเป็นลมอย่างเดียวนะครับใช้ลมอย่างเดียว ถ้าหมุนไปสีเหลืองเนี่ยจะ ใช้กระปุกน้ำยานะครับนี่กระปุกน้ำยา อันนี้เราปิดไว้ตรงกลางเสียบเสร็จแล้วก็ต่อสายยางครับสายสายสายมันก็จะมีสายนี่หัวสีดำสีดำนี่คือลมถ้าหัวสีน้ำยานี่จะเป็นสีแดงครับนี่สายสีแดง แล้วก็ ใช้ลมแล้วก็เอาหัวขันเข้าขันเกลียวเข้าครับแล้วก็ กดสวิตช์เปิดครับแต่ตัวนี้คือกดแล้วลมมันจะออกครับปล่อยไล่ลมเกมไม้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับที่จะใช้ แรงดันเท่าไหร่ครับระหว่าง อยู่ราว ยี่สิบถึงสี่สิบนะครับสีเหลืองๆครับเราใช้อยู่เท่าไหร่แล้วก็กะคำนวณเอาครับที่เราใช้แล้วก็ แรงดันก็จะปรับตามของเราครับถ้าเกินก็ปล่อยเอาลมออกครับ ครับสวัสดีครับ ผมวุฒิพรานหม่องครับวันนี้เราจะมารีวิว เครื่องเติมลมฉุกเฉินครับ ยี่ห้ออะไรนี่ ยี่ห้อนี้ครับนี่ R E S Q นี่ โอ้ ของใหม่นะครับของใหม่ครับแต่มันเก่าแล้วครับ เก่าเก็บครับเลยเอามาลองใช้งานไม่มีอะไรมากครับ ก็มีสายไปเสียบที่ที่ชาร์จ ในรถครับที่ชาร์จที่ต่อที่จุดบุหรี่ครับนี่ แล้วก็สายสีแดงนี่เป็นตัวน้ำยาครับน้ำยานี่เอาไว้ อัดใส่ในล้อ สายสีแดงจะเป็นน้ำยาแต่เราไม่ได้ใช้ครับเพราะยางไม่รั่วเราแค่มาเช็คลมยางเฉยครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน การเก็บไม่ยากครับ เอาเก็บแล้วเนาะ อ้าวเก็บแล้ว เดี๋ยว นี่การเก็บก็ สายสีดำก็พันไว้ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเสียบที่จุดบุหรี่อันนี้เป็นเกมมันนะครับนี่ ช่วงช่วงที่ เติมลมก็อยู่ละยี่สิบถึงสี่สิบครับสีเหลืองๆนะครับ สามสิบก็อยู่ตรงกลางครับ สามสิบห้าแล้วแต่รถใครครับคันนี้ใช้สามสิบห้าครับมันก็จะมาอยู่ที่ขีดนี้ครับ ขีดสองระหว่างขีดสอง สี่สิบนะครับยี่สิบกับสี่สิบอยู่ราวๆสามสิบห้าครับแบ่งเล้งให้มันถูกครับ อ่าขั้นแรกก็ เอาถอดจุกลมออกครับ ขั้นแรกไปเสียบไฟนะครับมันจะมีไฟฉายด้วยครับนี่ไฟฉายไปส่องตอนกลางคืนครับถ้าเผื่อคืนฉุกเฉิน ขั้นแรกหมุนจุกลมออกนะครับ นี่หมุนจุกลมออก วางไว้ แล้วอันนี้ก็ขันเกลียวเข้าไปครับ โอ้ยลืมบอกไปครับมันมีไว้เติมลมลูกบอลลูกอะไรก็ได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็ขันเข้าไปครับ นี่ พอขันเข้าขันขันให้มันสนิทนะครับขันให้มันแน่นๆพอตึงๆ พอตึงแล้วเกเข็มมันจะขึ้นครับเนี่ย แรงดันลมมันจะเข้าไอ้ปุ่มขาวนี่ไว้ปล่อยลมครับกด นี่มันจะปล่อยลมออกครับ แต่ตอนเติมเราแล้วก็ กดปุ่มมันจะมีสวิตช์ ถ้าสวิตช์หมุนมาฝั่งนี้หมุนมาฝั่งสีเหลืองเนี่ยจะเป็นน้ำยา แต่เราไม่ได้ใช้ครับ แต่เราหมุนไปฝั่งสีขาวเนี่ยมันจะเป็นลมไม่ใช่ครับลมธรรมดานี่อันนี้เป็นปุ่มปล่อยลมออก อ่าการใช้งานไม่ยากครับรอดูเกมมันครับแล้วก็กดสตาร์ท แล้วก็ปล่อยมันทำงานนะครับรอดูไปเรื่อยๆเนี่ยมาดูเกครับมาดูเกมันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ มันต้องถึงขีดนี้ครับ ไฟฉายก็มีครับ รอแป๊บนึงนะครับ เติมได้หลายปอนด์ครับ มันต้องถึงขีดนี้ครับผมจะเติมสามสิบห้านะครับมันก็จะอยู่ราว ขีดก่อนถึงสี่สิบนะครับนี่ ใกล้นะครับอีกนิดเดียวครับ อ้าว พอเติมปั๊บ อ้าว stop หยุดดู อ้าวมันหยุดดูมันจะตกหน่อยนึงอ้าวเติมอีกหน่อยนึงครับ ตากล้องมือสั่นนะครับเนี่ย อ้าวเติมครับ อ้าวหยุดอ้าวได้แล้วครับขีดสามสิบห้าถ้าเกินก็ปล่อยลม แต่นี่ไม่เกินครับเติมต่อ อ้าว ได้ยัง อ่าได้แล้วครับ พอได้แล้วครับก็ขันออกครับ เอกเอกเอก <laughs> อันนี้คือการ เผื่อท่านใดสนใจ หาติดรถไว้นะครับเผื่อไปเข้าป่าเข้า อะไรมันก็ วิธีการเก็บก็ไม่มีอะไรมากครับไปถอดสายไฟออกแล้วก็หมุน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 แล้วก็มาล็อกเก็บไว้ครับ เดี๋ยวผมเหลือล้อหลังอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะเก็บ เอ่อทำล้อหลังก่อนครับเติมล้อหลังก่อน น้ำยาก็มีครับแต่มันใช้ไม่ได้แล้วมันหมดอายุ ผมซื้อมาของเก่าเก็บครับ แต่ถ้าของใหม่เนี่ยเติมน้ำยาเข้าไปบิดฝั่งน้ำยาเข้าไปมันจะ เคลือบน้ำยาแล้วก็ขี่ ใช้งานได้เลยครับยี่ห้อนี้ครับยี่ห้อ อีกครั้งครับ R E S Q Pro ไว้สำหรับฉุกเฉินครับเอ้ย นี่ครับยี่ห้อ Air man Air man ผมก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรครับซื้อมาเดี๋ยวถ่าย รูปทรงก็ไม่มีอะไรมากครับ ไว้เติมลมครับฉุกเฉินติดรถไว้สักสักอันก็ ปลอดภัยหายแรงบนครับเผื่อยางรั่วยางแตก ยางแตกเนี่ยใช้ไม่ได้ครับยางรั่วยางซึมนี่พอแก้ปัญหาได้ครับไปเช็คลมยางครับ โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ฝากมีอะไรคอมเมนต์สอบถามได้นะครับใต้ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมถ้ารู้ผมจะตอบนะครับเกี่ยวกับเครื่องเครื่องใช้งานการใช้งานตัวนี้ครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ครับที่ชาร์จแบตเตอรี่ ที่ต่อบุหรี่ครับที่จุดบุหรี่ ถือว่าทดสอบแล้วเมื่อกี้ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ มาพร้อมกระเป๋าครับ กระเป๋าสะดวกครับไว้ในรถติดรถไว้ครับ ถ้าท่านใดมีอะไรสงสัยก็ ติด สอบถามได้ใน ข้อความข้างล่างนะครับ ใต้คลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทีมงานพรานหม่องคะยอคะแยครับ ถึงนู่นอ่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
คะยอคะแย
ดอกแร่